เพียบเลยครับ จับบางทีก็จับไม่ทันนะครับ เนี่ยฮะ เนี่ยฮะหามาสักพักแล้ว ตอนนี้เสียแนบก็ ติดภารกิจนะครับ กลับไปแล้วนะครับ เหลือผมคนเดียว แล้วก็อีก สองคน เขาหาอยู่นู่นนะ ขั้นแรกเขาบอกว่า หาก้านตาลก่อนครับ ให้เสียตัดวันนี้ไม่ลงมือเองครับ
หาจิ้งหรีด เอาไว้ไปหาจิ้งหรีด
เอาจากกัน
สองสามการก็พอ เอาไปหลายไป การเดี๋ยวเดินหลากเดี๋ยวมันขึ้นอ่ะ
ได้แล้วครับสามก้านสามก้านพอ เอาน้ำออกครับเอาน้ำออก เขาเรียกน้ำหรือเปล่าวะ ไม่น่าใช่เนาะ มันเหมือนใบเลื่อยน่ะ ตากไว้ก่อน เวลาหามันจะได้ไม่หนักครับ นะครับจากคลิป ตั้งแต่ตอนกลางวันนะครับ การหาจิ้งหรีด โดยใบตาลนะครับ เสียแนบ <laughs> ไม่รู้จะได้หรือเปล่าครับ
แบบนี้ยก
ประมาณ สองทุ่มครึ่งแล้วครับวันนี้ เพิ่งออกล่านะครับ สมาชิกก็เยอะอยู่วันนี้ ไหน ได้แล้วครับ
เออใส่นู่นนะใส่ในถังน่ะสิ
มาแล้วครับหนึ่งตัว นี่ ไม่ใช่วะใบไม้วะ
โอ้สายตามึง
<laughs> คนไทยก็สายตาไม่ค่อยดีครับ
โอ้ว่าไปเอาเมียกันหน่อย อ๋อมันจะมาเรื่อยๆนะ
เชิงคือครับเชิงคือภาษาโคราชเรียกเชิงคือนะ ได้
เชิงที่มีหวังเขาอ่ะ
เนี่ยครับก็เอาใบตาล เขี่ยตาม สั่งข้าวครับเขี่ยไปเรื่อยๆได้เรื่อยๆครับได้เรื่อยๆอ้าวหายไปแล้ว
เหี้ยตก
สี่ตัวแล้วครับสี่ตัวแล้ว เห็นบอก เขี่ยไปเขี่ยไปเหมือนมันอะไรนะเหมือนอะไรนะ
มันเมาเสียง
อ๋อมันเมาเสียง สูตรไหน <laughs> สูตรไหนผมก็ไม่รู้ครับเพิ่งมาครั้งแรกครับ
ไม่ใช่เมาเสียงหรอก หูอื้อมั้ง
ไม่ค่อยมีวันนี้เห็นบอก สงสัยยังไม่ตื่นครับจิ้งหรีดมาน้อยเหลือเกิน เชิงคือเดี๋ยวให้ดูใกล้ นี่ครับจิ้งหรีดครับ ใช้ได้ใช้ได้ ใครที่สนใจจะเอาไป ทำเป็น ตัวอย่างก็
ปักเอียบจิต
ดูคลิปได้เลยนะครับ ไม่ยากไม่ยาก หากินง่ายๆครับผม
ไม่ใช่หากินหากับเก็บ
กับแก้มชั้นดีครับจิ้งหรีด ก็ถือว่าได้ผลอยู่นะครับวิธีนี้ ผมก็เพิ่งเคยวิธีนี้เหมือนกันครับ
โอ้ยแตกสวดๆเลยทิศเลย
แตกสวดสวดเห็นบอก
แต่ว่ามันผลก็ใบใหม่ว่ะ เหี้ยเฮ้ย
<laughs> แตกสวดสวด
โอ้โหเดี๋ยวมีใบใหม่แล้วคุณเนี่ย นู่นๆกันจับดึงกันเดี๋ยว
มีบ่นมีบ่นไหมอย่าบ่นอย่าบ่นทำไปทำไป <laughs> ยังไม่ถึง3 นาทีครับโอ้โห เท่านี้ขายก็ได้หลายบาทแล้วเนี่ย นะครับ เพื่อนสมาชิกมาประมาณ4ท่านครับ นี่ ก็ได้เหมือนกันหมดนะฮะ หลังจากการเก็บเกี่ยวครับผม มีตัวหนึ่ง นี่
ลูกก็แดกได้ครับ
ปีกยังไม่แข็งเลยนะครับ ยังไม่มีปีกเลยครับ โดนซะแล้ว นะ ได้เรื่อยๆได้เรื่อยๆเห็นบอกตอนเยอะๆได้เยอะกว่านี้ครับ ทุยมันก็ได้เยอะอยู่นี้อยู่แล้วครับ
บอกเรียววันไร
เว้ย แน่นอน
น้องครับเขาจะขึ้นมาอีกเรื่อยๆเพราะว่า
ใช้ได้ผลครับวิธีนี้ ง่ายๆครับ จากแต่ก่อนนี่ส่องไฟจับอย่างเดียวครับเดี๋ยวนี้มีอุปกรณ์ช่วยการตาลตากแห้งครับ ใครที่ชอบวิถีชีวิตแบบนี้นะครับก็ กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวทำคลิปใหม่ให้ดูเรื่อยๆครับ
เลยลองข้างหน้าก่อน ไหลลง
บางที่ก็จะเอาไปแกงครับแกงใส่หน่อไม้ ดอง
เราเน้นทอดครับกินกับแก้ม
แต่ผมกินไม่เป็นครับแกงใส่หน่อไม้ดองครับ มันแปลกๆ <laughs> ผมเน้นแบบทอด ใส่ ใบมะกรูด กับกรอบนะครับ เย็นจังนิดนึงนะ แจ่มเลยครับ แน่นอนจริงๆเลย จับเอาจับเอา ใครที่ไม่ได้เลี้ยงครับ วิธีนี้ถือว่าใช้ได้ จิ้งหรีดออร์แกนิก แต่จะเป็นจิ้งหรีดพันธุ์อะไรไม่รู้นะครับใครที่ทราบก็เม้นเข้ามาใต้คลิปได้ครับ มันจะดำๆนะ ฮะ ตัวเต็มวัยก็จะเป็นประมาณนี้ มีปีกแล้วจะมีสี เหลืองออกส้มๆคาดอยู่กลางหลังหน่อยฮะ แต่กินได้ครับกินได้ไม่เมา ถ้ากินแล้วเมานั่นคือสุราครับผม
เห็นไหมนั่นตัวนาน่ะ
อันนั้นยังไม่เคลียร์เลยครับเตรียมตัว รอแล้ว สงสัยรู้ชะตากรรม
เล็กๆเราก็เอาจิ้งหรีดกัน
ได้หมดครับได้หมด ระวังหน่อยนะครับ เขี่ยไม่ดีนี่อาจจะเจอแมงป่องฮะ นี่ดูถังนี้ ถังนี้ทำไมเขาได้เยอะวะ <laughs> ทำไมถังเราได้นิดเดียววะ
เขาเก็บสองคนอ่ะ
<laughs> อ๋อกูมัวแต่พูดใช่ไหม นี่ครับ ประมาณ15 นาที ถือว่าใช้ได้มาก ถือว่าดีเลยแหละ วิธีนี้นะครับ นะ
อาการเมากำเริบ
<laughs> นู่นฮะ ตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็ตัวใหญ่ละ จิ้งหรีดดำนะครับ จิ้งหรีดเลี้ยงจะเป็นอีกสีหนึ่งนะครับจะเป็นสีน้ำตาลเข้ม ใช่ไหมวะ
ฮะ
จิ้งหรีดเลี้ยงมันจะเป็นสีน้ำตาลเข้มใช่ไหม อันนี้จะเป็นสีดำดำ ดำดำคาดสีส้มหน่อย
ไม่รู้ว่ามีบอกว่าตัดการตามถึงไหน
แต่อันนั้นเลี้ยงโดยลำครับโดยอาหารอันนี้เลี้ยง ไม่ได้เลี้ยงอันนี้แบบธรรมชาติออร์แกนิก 100% หาง่ายๆครับ ใครจะลองวิธีนี้แถวบ้าน ทำได้เลยนะครับผมไม่หวงวิชาครับ ไปเก็บค่าลิขสิทธิ์20 บาท20 บาทนะครับผม
เราไม่เรียกค่าดิค่าเบียร์
<laughs> ใครว่างๆนะครับก็ มาเลี้ยงเบียร์เสียแนบได้นะครับอยู่บ้านอยู่โคราชเอง ไม่มีไก่ก็บอกนะครับเดี๋ยว ฆ่าไก่ในฟาร์มให้กินนะฮะ
เนี่ยตัวนา
ไหนวะ อ๋อ เจอแล้วเจอแล้ว
เห็นไหมเก็บมือ
ไปแล้วมันไปตัดอยู่ทางเขาโน้นทางนั้นเนี่ย
อุปกรณ์ไม่พร้อมนะครับ มันแห้งไม่พอ ต้องมาตัดใหม่ ตัดเอาก้านตาลที่มันแห้งๆใหม่นะครับ นี่ก็เสียอีกคนหนึ่งครับเสียไก่เสียไก่ นะ ต้องหาก้านที่มันแห้งๆ
อันนี้ว่าที่เห็น
เวลากวาดแล้วมันจะมีเสียง
เนี่ย
จิ้งหรีดจะขึ้นดีกว่าเขาบอกผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมตามเก็บอย่างเดียว
ถ้าพ้นกัน
การพูดอะ
อ่ะ
นี่ประมาณนี้
นั่นแหละนั่นแหละ
นี่ต้นนานี่นี่เห็นไป
คนตัดคนเดียวนะครับแต่ว่า QC 3คนครับโฟร์แมน3 <laughs> นี่นะครับก็หามาสักพักแล้วแหละ นะฮะก็ ตรงนี้ก็จะเยอะหน่อยนะครับ นี่เยอะหน่อย จับก่อนจับก่อน หาไม่ยากครับผมก็เพิ่งรู้วิธีการหาแบบนี้เหมือนกันนะครับ เนี่ยนะโอ้โห มาเพียบเลยนะครับ สงสัยมันตกใจเสียงนะครับ ก็ขึ้นมา หาง่ายๆ การตาลยิ่งแห้งยิ่งดีนะครับ เนี่ยฮะโอ้โห เพียบเลยครับ จับบางทีก็จับไม่ทันนะครับ เนี่ยฮะ ก็โอเคนะครับผมสำหรับ การ ใช้ใบตาลหาจิ้งหรีดนะครับ ก็ได้เยอะพอสมควรนะครับ หาประมาณ2 ชั่วโมง นี่นะครับ ที่ผมหาเนาะ ผมหาก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้หา2 คนผัวเมียเขา ชำนาญละ ต่างกัน เท่านึงนะครับผม แค่นี้ก็ถือว่าโอเคนะครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับ สามารถ กดไลค์กด Subscribe หรือว่าติดตามช่องได้นะครับ เดี๋ยวมีคลิปอื่นลงให้ดูเรื่อยๆนะครับผม ขอบคุณครับ
ยังเขียนเห็นไหมน่ะเห็นไหมน่ะตัวนึงน่ะนั่นน่ะ
นี่เขี่ยโอ้โห
นั่นเนี่ย
นี่ก็ร่วมๆพันตัวแล้วครับผม ที่มีชีวิตอยู่ในถังเนี่ย
มันก็พูดได้ ความเชื่อ
<laughs> ถือว่าโอเคมากครับ วิธีนี้ ใครที่มีบ้านมีนามีไร่ก็ นี่ครับ เวลาว่างวิถีชีวิตชาวอีสานบ้านเรา แต่นี้ผมอยู่โคราชครับ โคราชบ้านเองไม่ต้องเกรงใจกัน บ้านแกบ้านฉันก็โคราชบ้านเอง